สวัสดีครับผม สวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผม อ่า อัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับ นี่จะมาแนะนำนะครับผม อ่า นี่จะเป็นแนะนำพิณโป่ง อ่า พิณไม้อ่า โมกขาวนะครับผม อ่า จะเป็นสีเนื้อขาวนะครับ นี่ มันไข่นะครับผม นี่เป็นโป่งธรรมดานะครับ นี่ ครับไม้โมกขาว พญานาคนะครับ พัดวีวีเย็นมากครับ ไม้มูกขาวครับมูกขาว เนื้อไม้สีขาวนะครับ ตัวที่สองครับ ตัวนี้จะเป็นโป่งไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับ ไม้มูกขาวเหมือนกันนะครับผมมานะครับ ไม้มูกขาวนะครับ ให้เสร็จใหม่นะครับ เนื้อสีขาว นี่เป็นไม้ สามคอนแทคโป่งไฟฟ้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมที่ขายดีครับยงไวโอลินนะครับ นี่ ครับนี่เป็นหัวหงนะครับ ครับไม้มุกขาว ครับ นี่เลย นี่หยดน้ำปลายแหลมนะครับ นี่ ไม้เป็นไม้มุกครับ เนื้อสีขาวเป็นไม้มุกขาวนะครับส่วนรวมเลยครับ เป็นพิณโป่งพิณโป่งไฟฟ้านะครับ นี่ มุกขาว ครับ